อารมณ์ดีเสกได้ทุกอย่าง วันนี้ข้าได้อีกแล้ว วันนี้ข้าจะต้องไปธุระ แล้วข้าก็ผ่านร้านขนมโปรดของข้า ข้าก็อยากกินไง ก็เลยแวะ แต่พอไปถึง เฮ้ย คิวยาวมากแม่ ตอนนั้นข้าเกือบจะถอดใจแล้ว เพราะว่ากลัวไปไม่ทันนัดไง เรามีธุระ แต่เสียงในหัวบอกว่าข้าจะได้ขนมเร็วๆนี้ แล้วก็จะไปทันนัดจ้ะ ซึ่งข้าก็เลยไปยืนต่อคิวแบบชิลๆสบายๆ ทันใดนั้นก็มีคนมาสะกิดข้า และถามว่า เอาขนมไหม เขาซื้อมาเกิน ข้าแทบกรี๊ดออกมาแล้วแบบว่า เฮ้ย ใจดีๆ ได้ทุกอย่างจริงๆ ด้วยแบบ แล้วก็ขอบคุณเขา ขอบคุณแบบสุดฤทธิ์สุดเดช ขณะที่ขอบคุณ เขาก็พูดขึ้นว่า ไม่เอาเงินนะ อยากให้ ซึ่งข้าแบบแทบจะร้องกรี๊ดขึ้นมาว่า เฮ้ย ได้ขนมแล้วก็ได้ฟรีด้วย ใจดีๆ ได้ดีทุกสิ่งจริงๆ และในขณะที่กำลังจะแยกย้าย ข้าก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่นัดข้านั่นแหละ เขาบอกว่าไม่ต้องรีบนะ ขอเลื่อนนัดไปอีก 1 ชั่วโมง ซึ่งข้าก็อยากเลื่อนพอดี เพราะข้าอยากนั่งกินขนมที่ร้านแบบชิลๆ และนี่คือโชคสามชั้นของข้าในเวลาไม่กี่นาที มันทำให้ข้าเห็นชัดมากว่า ชีวิตดีๆ มาจากใจดีๆ ดังนั้นข้าจะไม่ไปเสียเวลากับอะไรที่ทำให้ข้ารู้สึกไม่ดีเด็ดขาด <laughs> เมื่อเราปรนเปรอตัวเองได้ โลกก็จะปรนเปรอเรา ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ เม้นมาเมาท์กันดิจ๊ะ ข้าชอบ ข้าอยากฟัง